สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้แอดก็จะมาแปลคำบรรยายของผู้บรรยายภาษาอังกฤษนะคะ ที่ได้มีการบรรยายเกมสดๆในสนาม ในแมตช์ที่ออร์แลนโดบุกไปเยือนทางด้านเวกัส โดยออกสตาร์ทมาเซตแรกนะคะ ทีมออร์แลนโดของพรพรรณก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในการรับบอลแรกนะคะ อย่างจังหวะนี้เนี่ยก็รับบอลล้นข้ามไปนะคะทำให้เขานั้นตีสวนกลับมาลงโทษทันทีค่ะ และในจังหวะต่อมานะคะแต้มนี้เนี่ยทีมออร์แลนโดก็มีปัญหาในการรับบอลแรกเหมือนเดิมค่ะ แต้มนี้ก็เป็นแต้มที่แรลลี่กันอย่างยาวนานนะคะออร์แลนโดตีไปเขาก็ตีสวนกลับมาเนี่ยค่ะแบบนี้เนี่ยกลับไปกลับมาค่อนข้างหลายรอบเลย และสุดท้ายก็เป็นแคสบราวน์นะคะที่ขึ้นตีบอลไหลหลังจังหวะนี้ทำคะแนนให้ออร์แลนโดค่ะ โดยจังหวะนี้ผู้บรรยายพูดว่าบราวน์เป็นนักกีฬาที่มากประสบการณ์ในลีก และคืนนี้เธอก็โชว์ฝีมือด้วยการขึ้นตีด้วยเท้าข้างเดียว ช่วยกระจายเกมรุกให้กับทีมวอลคิรีได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วต่อมาเนี่ยค่ะออร์แลนโดก็รักษาระยะห่างไว้ได้ดีค่ะ โดยในช่วงปลายเซตนั้น ขึ้นนำทิ้งห่าง สิบเก้าต่อ สิบห้า เลยค่ะ แล้วจังหวะนี้เนี่ยพรพรรณก็เซตบอลโค้งหลังไปให้อเบอร์คลอมบี้เพื่อนรัก แล้วอเบอร์คลอมบี้ก็หย่อนลงหลังบล็อกแบบเนียนๆสวยๆค่ะ โดยจังหวะนี้ผู้บรรยายพูดว่า เกิดปราดกำลังเล็งเป้าไปที่อดีตเพื่อนร่วมทีมของเธออย่างอนายในตอนนี้ เวกัสกำลังเจอปัญหาในจังหวะรับบอลแรก พยายามจะทำเกมสวนกลับแต่ยังไม่สำเร็จ ขณะที่ออร์แลนโดขึ้นนำแต้มที่ ยี่สิบ แล้ว เกิดปราดยังคงเซตบอลได้อย่างสม่ำเสมอ เธอทำได้ดีมากในการมองหาช่องทางและโอกาสในการทำแต้ม ช่องว่างระหว่างบล็อก